ขอบคุณเสียงปรบมือครับเพื่อเป็นกำลังใจกับนักฟุตบอลคู่พิเศษครับ รถเก๋งสีขาวเจ็ดหนึ่งสองสามนะครับ ออกไปแล้วขอบคุณครับขอบคุณภาคฟุตบอลหน่อยกุย
ส่วน ท้องถิ่นนะครับมาในเสื้อสีเขียวนะครับกางเกงสีแดงถุงเท้า ถุงเท้าสีเขียว <laughs> ครับ เอาแล้วครับเริ่มเชียร์
ท้องท้อง ท้องถิ่นเนี่ยผู้เล่นบางคนเอาเปรียบนะ สวม
<laughs> ท้องที่นะครับ
เอาผ้าพันหัวด้วย
ยังครองบอลอยู่นะครับเอาแล้วครับ
ทีมทีมจานุ้ยรู้สึกเอาเปรียบ
ท้องที่นะครับ
กลัวความร้อนจาเรวัฒน์ทูเรียบส่งมาจานุ้ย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 กับสุชาติท่านแก้วจานุ้ยกับสุชาติท่านแก้วใครจะเร็วกว่ากันเอาและหนักมวยกับทหาร
อ่าเอาจานุ้ยว่าไง
ว่าเร็วรองเท้าสุชาติหลุด
อ่า เอา รองเท้าหลุดใช่ไหม
รองเท้าหลุดท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอ่ส่งมาผู้ช่วยแป๊ะ
อ๋อนี นี่นี่นี่สวยมาก
ผู้ช่วยแป๊ะแต่ถูกจานุ้ย
อ่านักกีฬาเก่านะครับนี่
นายอำเภอได้อีกครั้งหนึ่งเอาละครับว่าไงจาวิทจาวิทส่งให้จาเรวัฒน์ จาเรวัฒน์ให้ใครเหลือบดูแล้ว
โอ้ ส่ง
ให้บาเบิ้ม บาเบิ้มเบอร์สิบเอ็ดส่งไม่ผ่าน
เอาแล้วครับโอ้โหคล่องแคล่วว่องไว
ไม่ผ่านท้องที่ เอาละครับท่านนายอำเภอทุกพลาดนิดเดียวครับจีรวิทย์ จาเรวัฒน์
โอ้เสียว
ตกไป ผู้รักษาประตู
นะครับการระยะก่อน
เอาครับส่งมาเบอร์หกเบอร์หกสุชาติแท่นแก้ว เอาจะโอ้เจ้าวิชัยวิชัยผู้กองวิชัยอ๋อ
เออผู้กองวิชัยคล่องแคล่วว่องไว
ไม่
อ่าเบอร์สิบ
ลูกก็ไปก่อนแล้วแต่จะผู้กองชัยยังอยู่ตรงนี้ โลกเตะหน้าแข็งเผือน ไม่ใช่ตั้งใจแต่ไปไม่ทัน ยิงทันทีครับ
ยิงโอ้โหลูกนี้เซฟได้สวยงาม
ระดับ ระดับมืออาชีพครับ ต้องขออภัยนะครับบางทีภาคแทรกกันมั่ง สร้างบรรยากาศครับ
เอาตอนนี้กองเชียร์ได้เต็มที่เลย <laughs> กองเชียร์ของหมู่ไหน
เอา จีรวิทย์ยิง
โอ้
ผ่านหน้าประตูครับ
อ่า
คุณชุ่มครับครูชุ่มครูชุ่ม
ก็เรียกว่า
ครูตุ้งจีรามากันไหมวะ ให้ครูดิษพงษ์ถ้วยด้วยนะ
ผู้ใหญ่โบเนนเมื่อวานทำไก่อยู่
ผู้กองพิษอย่าลืมตักไม้อะ
เอาละครับผู้กองชัย ผู้กองชัยนะครับยังไม่
วิชัยวิชัย
วิชัย
วิชัยส่งให้ใครวิชัย
วิชัยส่งไปยังปีกขวามองซ้ายมองขวาแล้วก็โอ้
อัดยาวมาเลย
โยนยาวท่านนายอำเภอว่าไงแหมลูกนี้เสียดายนะครับจับไม่อยู่
อ่านายอำเภอจับลูก พลาดไปนิดเดียว
อ่าลูกแรงไปนิดหนึ่ง
จาวิท จาวิท ไอ้ยาลีลาลีลานักฟุตบอลเก่าลีลาผู้ฝึกสอนเก่าของตชดศรีราช
เอาแล้วครับผู้กองวิชัยนะครับส่งให้เบอร์แปด
ผู้กองวิชัยนี่เป็นโค้ชของตชดศรีราช
ตัดบอลมา กับ
หลายสมัยครับ โอ้
โอ้ยแม่ลูกนี้ แม่เสาประตูช่วย
อ่า
ถ้าเข้ามุมในนะครับแน่นอนอ่าลูกนี้สวยเตะเขตประตูนะครับเปิดไปแล้วนะครับ
ไม่ผ่านผู้รับ
ไม่ผ่าน
กองหลัง
มองซ้ายมองขวาจะยังไม่ส่งนะครับเปิดไปแล้วนะครับ
หล่นมา จเรวัฒน์จเรวัฒน์กับผู้ช่วยสุชาติให้โอ้โจ
โอ้ย
เรวัฒน์เฮ้ย
แม่
อีกกองยืนอยู่เลย
เอาแล้วครับได้ผู้กองวิชัยยังครองบอลอยู่นะครับ เออกองเชียร์มันจัง
เบอร์สิบเอ็ดนั่นบ่าวเบิ้มไม้ ปากว่าบ่าวเบิ้มบ่าวเบิ้มมัดไม้
เอาแล้วครับ
เอาละ
ผู้กองวิชัยตัดบอลไป ส่งย้อนไปในประตู ผู้กองวิชัยนะครับเอาเปิดไปนะครับผ่านหรือไม่ผ่าน ลูกยังไม่ออกนะครับ เอาแล้วก็อีกครั้งยิงหรือไม่ยิงโอ้โห
จะเรวัต
แหม นายประตูยังเหนียวแน่นอยู่
จะ จะเรวัตบอกว่าเพื่อมิตรภาพ
ครับผู้กองวิชัยหมายเลขสิบ นะครับส่งให้หมายเลขแปดแล้วก็เปิดไปยังปีกลูกออก
นี่ถ้าผู้กองพิษลงด้วยนะที
รับลูกดีใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นผู้เล่นก็ได้ครับเลี้ยงลูกดีเหมือนกัน
จะได้
นักเตะพ่อลูกอ่อน น้องพาขวัญ
น้องพาขวัญตอนนี้ย่าเลี้ยงอยู่
เอาอยู่กับย่าวันนี้อยู่ อยู่กับย่ายุพิน
เอาแล้วครับโอ้ยลูกนี้
เอาแม่ แม่มาเป็นดาวเต้นอยู่ ส่งไปข้างหน้าท่านนายอำเภอทันไม่ทันท่านนายอำเภอทันไม่ทันแบงค์ว่าไง
แล้วก็เปิดท่านนายอำเภอ เออเออ
แบงเกอร์วังวังเวอร์แบงเกอร์นายอำเภออัน วางเท้าเตี้ยเตี้ยวางตีนเตี้ยเตี้ยแบงเกอร์
ท่าน
นายอำเภออัน
ท่านนายอำเภอเออนายอำเภอ
ท่านนะนายบอกว่าเกมกีฬา ไม่เป็นไร นะครับ ครอบครัวนี้ครอบครัวนักกีฬาครับจริงๆผมชื่นชอบมากๆนะครับ ท่านนายอำเภอก็เก่งคุณนายรัชนีก็เก่งครับ สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ
เอาแล้วครับ ทันหรือไม่ทัน <laughs> อ่าลูกยัง อ่าลูกออก
ผู้ช่วยพีทครับดูดูอาการของผู้กองวิชัยด้วยครับ ถ้ายังไงก็
ท้องที่และทุ่ม
เรียกเรียกเรียกพยาบาลนะครับอสมน้องสาวอยู่นี่
เอา
ผู้กองสุพิษจะลงกี่โมงครับ
<laughs> เออให้ผู้กองสุพิษ
ใครมีการอะไรติดต่อผู้กองสุพิษส้มตั้นนะครับหุงข้าวครับ
ร้องเพลงก็เพราะ เสียงดี
ครับถ้าได้จับใบแล้วไม่เผื่อเพื่อนครับ
เอาแล้วครับหมายเลขสิบสาม
เอาละครับ
เอาแล้วครับตรงนั้นหมายเลขสิบเอ็ด
จาจาตกแล้วจาไอ้ยา
โอ้ยเพราะเราไม่เข้าใจกัน
จานุย ย้อนหลังนิดเดียวครับ
อ่า
ถ้าไม่อันละมันจะตัวอยู่วะ ฮ่า
เอาแล้วครับเปิดยาวท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอ
ลงมาแล้วครับท่านนายอำเภอวิ่งทันไหมครับทันไม่ทันเอาแล้วครับจับได้จับได้จับได้ล็อกทีหนึ่งล็อกทีหนึ่งชง
เอาแล้วครับยิง ยิง โอ้ยังไม่ยิงนะครับ
ใจมากชงผู้ช่วยพิษผู้ช่วยพิษทำไง
เอ้ย
ผู้ช่วยพิษว่าไง นักเตะพอลูกอ่อนว่าไง
นึกว่าท่านนายอำเภอยิงแล้วลูกนั้น
ว่าง ผู้ช่วยพิษว่างอีเหลียงลูกอยู่นี่ ไม่ส่งพึด ติดนี่ไส้เลียงลูกหมากว่างนี้ เอาละครับมาที่สุชาติ
สุชาติอ่าสุชาติส่งให้ผู้ช่วย
สุชาติ ให้ผู้ช่วยพิษแต่ไม่ผ่านจาวิท
ไม่ผ่าน
จาวิทจับลูกยาไปนิดนึงผู้ช่วย เอาละครับมาไอ้ยาลี่ลา
เอาแล้วครับตัวมานี นี่ลูกส่งหลัง
ลีลาผู้กองวิชัยไอ้ยา แต่ไม่ผ่านกองหลังครับเบอร์แปด
ลูกส่งหลังแน่นอน
เอาตา ชนเบอร์แปดกันเมื่อชนตึกกันเลย ใช้ได้และล่ำและ
เอาแล้วครับโอ้ลูกนี้โอ้
ออกนอกกรอบครับ
เสียดาย ไม่ตรงกรอบ
ว่าแล้ว งานกีฬาแต่ละครั้งนี่จะ
เปิดไปนะครับ โอ้ลูกนี้เปิดลึกไปนิดหนึ่ง
เอาละครับเอาละครับ
<laughs> เรี่ยวแรงยังดีนะครับครึ่งแรกของการแข่งขันนะครับฟุตบอลคู่พิเศษระหว่างผู้นำ ท้องที่กับผู้นำท้องถิ่น
จาวิทส่งให้จานุย จานุยส่งให้จิรวัตร พีรวัตรจะให้ใครจิรวัตรไปยังข้างหน้า
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านกองหลัง นะครับ กองหลังยังได้อยู่ครับสีม่วง
ยังเหนียวแน่น
ออก ข้างสนามผู้ช่วยพิษ จัดกีฬาแต่ละปีของทุ่งหลวงในจาวิทย์ออกตังมากกว่าเพื่อนครับ
ออกตังค์มากกว่าเพื่อน
ซื้อ ซื้อครีม
อ๋อ ซื้อกริมดาหน้า
ครับซื้อครีมทาหน้าทาตัวครับ
โอ้ โรดำใช่ไหม
หนุ่มพูดสำอาง จานุยของผมของแท้ครับ
เอาละครับ ผู้กองวิชัยเปิดไปให้ท่านนายอำเภอ ลึกไปหน่อย
ลึกไปนิดนึงครับ ทีมแชร์บอลนะครับเตรียมตัวด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวหมด
พักครึ่งเวลาแรกแชร์บอลลงสนามเลยนะครับ
ครึ่งแรก ครับโอ้แล้วครับยิงแล้ว
ยิงกันทีครับ เป็นประตูนะครับ
เป็นประตู
เป็นประตูครับเอาละครับ
สวยมากลูกนี้ยิงได้สวย
ทีมทีมนั้นได้รองเล็ก ทีมท้องถิ่น
อ่า
ท้องถิ่นนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับ ครับทีนี้สองกองครับท้องที่ท้องที่สองกองครับ
เอาแล้วครับ
กองพิษกับกองชัยครับ
เอากองพิษลงไปแล้ว
กองพิษเบอร์ห้าครับ
อ๋อเบอร์ห้า
เอาแล้วครับสองกอง
เอาแล้วครับนี
เอาได้ลูกแล้วครับได้ลูกแล้วครับ
่ ได้ลูกแล้วได้ลูกแล้ว
อาตู อาตูเอ้ยมาแล้วตาตูเอ้ยมาแล้วตา โอ้พวกเล่นดีเออ
พวกเล่นดีเว้ยวะ
เอาเลยครับเอาเลยครับท้องถิ่นจริงจริงเลย้โอ้ยไม่โอ้ยเจาะคัน
เอ ย สองประตูช่วยเออลูกดี
ไอ้ยา พ่อพ่อท่านคานช่วยไว้ครับ
พอทันกัน
เอ้ยพ่อท่านคานช่วย
อ่ะ
ลูกยังดีอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ลูกเสีย นะครับผู้รักษาประตู ส่งต่อไป อีกด้านข้าง โยนมาข้างหน้าถึงท่านนายอำเภอครับโอ้นายอำเภอบอกไม่ไหวย้อนหลังมากเกินไป
เอาแล้วครับท่านนายอำเภอทันไหมอ่า ลึกไปหน่อย
นะครับเอานูผู้ช่วยตามมาลงแล้วกิติศักดิ์เกียรติศักดิ์ ทองพิทักษ์ ได้ไม่ได้ลูกสักที่ที่ท่าน
ท้องถิ่นยังครองบอลอยู่นะครับหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดเปิดส่งให้กองกลางไม่ผ่านไม่ผ่านท้องที่
จาเรวัต เอาครับ ส่ง
ท้องที่ยิงโอ้โหโอ้ย เอาแล้วมา
ได้บอล
เอาซ้ำอีกครั้งโอ้ยพวกเพื่อนอยู่หน้าประตูโอ
ออกไป เคลียร์ออกโด้ย
ยลูกนี้พี่แก
บอกว่าคุณธงทองแดงมาร่วมงานด้วยก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ฮะ ธงทองแดง
คุณธงทองแดง
มาจริงเหรอ
เรียนเชิญเรียนเชิญที่กองอำนวยการครับ
อ่าเชิญ อ่าคุณธงทองแดง
จะได้ฟังเสียงธงทองแดงครับ เรียนเชิญนะครับ ทราบข่าวว่าท่านนั่งอยู่ที่สีสีเขียวใช่ไหมครับ
อ่าขอเชิญนะครับคุณธงทองแดง
ครับ
อ่า
เรียนเชิญครับ พอได้ ฟังเสียง
<laughs> ตัวจริงเสียงจริง
เฮฮาของท่าน
อ่าตัวจริงเสียงจริง
นะครับ
อ่าตันมุกตลก
เห็นเห็นแต่ใน YouTube เห็นแต่ในเทป
อ่ามามามาปรากฏตัวหน่อย
นะครับ อ่า
อ่าตัวจริงเสียงจริงนะครับธงทองแดง อ่าขอเชิญที่กองบริการหมายเลขยี่สิบเอ็ดเอาแล้วครับยิงหรือไม่ยิง
เอาละครับ ลูกสอง
โอ้โห
ไม่
นี่เซฟไว้ได้บอกว่าลูกนี้ปล่อยไม่ได้อันตราย
กิตติศักดิ์เป็นอย่างนี้แหละครับสู้ไม่ได้เตะออกเตะออกกิตติศักดิ์บอก
อ่าสกัด
ผู้ช่วยตั้มบอก
เอ่อผู้ช่วยตั้มใช่ไหม ลูกนั้นปล่อยอันตราย สกัดออกก่อน
ที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับ อย่าได้ถือสานะครับผู้ช่วยพีทได้พูดครับ
ครับตั้ง อ่าตั้งแต่ <laughs> อ่ามุมทอง
อย่าโทษผมนะครับ อบตไก่อบตนรงค์ละมุนด้วยโยน
เปิดไปแล้วนะครับโอ้โห
โอ้โห
แม่ถ้ากดต่ำสักนิดสวยลูกนี้
ครูชุ่ม อย่าหยาบแรงครูชุ่ม
หมดเวลา
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
อ่าหมดเวลาครึ่งแรก
ตอนนี้
วอลเลย์บอลเอ้ยแชร์บอล
สีเขียวนะครับ
เอาวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับพี่น้องอ่าผมเองก็มาอยู่ที่หลังสวนตอนนี้มาอยู่ที่แผงทุเรียนของเอียเล็ก อ่าทีนี้ กลางวันไม่รู้ทำไรเอียเล็กบอกว่าอย่านอนอยู่เปล่าๆอ่ามาร่วมด้วยช่วยกันกับอ่าอ่าการกีฬาของอบตทุ่งหลวงนะครับพี่น้องโดยท่านนายกช้าง อ่าท่านนายกช้างนี่ก็แลหน้าตาผิวพรรณแล้วคงจะเป็นนายกตลอดแหละกับแลหน้าตาแล้ว อ่านี่ถ้าว่าให้ทิปรางวัลถูกสักพันสองพันได้เป็นนายกยาวเลย
อ๋อนี่นี่นี่ท่านนอนอยู่แผงทุเรียนกลัวว่าเบี้ยเล็กไม่ให้ไม่ให้เบี้ยรายวันใช่ไหมครับ
อ่าครับ และให้ใส่เสื้อแพงเรียบร้อยขอขอบคุณด้วยครับสำหรับเอเล็ก อ่ะเก็บภาพ
เอาเอานายกนายกมาถ่ายภาพเฮียเล็กมาด้วย
อ่า
อ่า คน
อ่าเรียนเชิญท่านนายกด้วยครับ
นะ เฮียเล็กคนเล่นหนาม
อ่าคนชอบน้ำ
อ๋อคนชอบหนามไม่ใช่คนเล่นหนามนะ
ครับถ้าเล่นน้ำแห้งครับพี่น้องแห้ง
<laughs> เออผู้ใหญ่สุนทร ช่องท่อนเลยยับยับมาข้างหน้าถ้าผู้ใหญ่ตอน ถอนหนึ่งถอนเก้า
ขอบคุณครับขอบคุณท่านนายกมากครับ
ครับ
อ่า ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงพักนะครับพี่น้องเพราะว่านักกีฬาของเรานี่เล่นมากไม่ได้ครับพี่น้อง เนื่องจากเล่นแต่คืนนี้เล่นเมียมามากพอสมควร อ่าไม่ค่อยโอเคมากครับขอบคุณด้วยครับช่างภาพ อ่าย้าย อ่าออออบตไข่เหรอ ไก่อบตไก่นี่ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวไปเอาไม้ตัวนึงก่อน เอา อ่าภาพพื้นยังไม่ชัดทีอ่าโอเคเริ่มสตาร์ทแล้ว อ่าเบอร์เจ็ดว่าไงส่งไปไอ้เบอร์อ่าส่งมาไอ้ยาไอ้ยาลูกนี้ติดกับโอ้โหชนติดติดมุกแล้วครับดังหัก ดังหักเดี๋ยวต้องพาไปโรงพยาบาลไปเสริมดัง
แตกแตกแตกไหมครับแอนตัดสินใจนะครับ
ครับลูกนี้ฟาวนะครับอ่าฟาวอ่าเพราะฉะนั้นฝ่ายสีม่วง อ่า เป็นการเตะ เขาเรียกว่าลูกโทษนะครับอ่าส่งไม้เบอร์สิบอ่าเบอร์สิบว่าไงกำลังแลเพื่อนพ้องน้องพี่อยู่อ่าโยนลบไปหลังอีกทีหนึ่งอ่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งรับบอลเสร็จแล้วก็โยนลบมาที่เบอร์สิบอ่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สิบแล้วก็เป็นพี่น้องกันนะครับขอไม่ให้ใครไม่ต้องจักเบอร์หนึ่งกับเบอร์สิบ คนนี้ก็อยู่สองคนนี่ อ่าว่าไงอ่ะเบอร์หนึ่งโยนไกลครับลูกนี้อ่ะติดครับส่งเบอร์เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดว่าไงอ่าลูกนี้ไม่ผ่านประตูครับรับไว้ได้ อ่านะครับส่งกลับมาเบอร์สิบฝ่ายสีเขียวเบอร์สิบฝ่ายสีเขียวแลนแล้วครับว่าตัวนี้ใครอยู่ตรงไหนอ่าส่งมาที่เบอร์หกเบอร์หกย้อนลบหลังไปแท็กหนึ่งอ่าเพื่อว่าจะตั้งสมาธิแล้วก็โยนลบมาที่เบอร์หกอ่าเบอร์หกกำลังอ่าส่งฟุตบอลมาที่เบอร์สิบอ่าเบอร์สิบโยนลบมาที่เบอร์หกเบอร์หกว่าเพลออ่าคืนหลังมาแท็กหนึ่งกำลังแลเพื่อนยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดว่าเพลออ่ายี่สิบเจ็ดส่งไปที่เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามล็อกแท็กหนึ่งอ่าแล้วก็ส่งมาที่เบอร์ไหนไม่รู้ อ่าอ่าย้อนรอยถอยหลังลบมาที่เบอร์ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดส่งกลับไปที่เบอร์สามเบอร์สามวิ่งทันไหมทันไหมอ่าเบอร์สามไม่ทันครับเพราะว่าแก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 นักพอสมควรครับอ่าลูกนี้ยิงอ่าเรียบร้อย จ่ายไปเลยครับยี่สิบ อ่านั้นช่วยทำหน้าที่เปลี่ยนสกอร์ด้วยครับ
ตีตื้นมาแล้วครับ
อ่า เบอร์สิบเบอร์สิบไว้ไงล็อกเน็ตหนึ่งแล้วก็จะส่งหรือไม่ส่งอ่ะอ่ะจ่ายลูกนี้สวยงามครับแต่ว่าติดเบอร์เก้านะครับลูกออกข้างไป อ่า ลูกออกข้างไปแล้วนะครับพี่น้องอ่าตอนนี้จะเป็นลูกที่ว่าเตะมาจากปากประตูปากประตูเตะไม้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแลแล้วว่าคนไหนว่างบ้างส่งไม้เบอร์สิบครับเบอร์สิบเบอร์สิบในหน้าที่เลยเบอร์สิบย้อยมาลูกนี้สวยงามครับโอ้หลอกลูกนี้ได้สวยงามมากครับเบอร์เจ็ดครับแต่ว่าไม่ทันครับ อ่าสกัดออกข้างสนามครับ เบอร์เจ็ดนี้เป็นนักฟุตบอลทีมชาตินะครับพี่น้อง ชาติทุ่งหลวงนะครับ เล่นอยู่ชาติทุ่งหลวง อ่ะตอนนี้เบอร์ ส่งมาให้เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งแลเพื่อนโอ้ลูกนี้จ่ายสวยงามมากครับอ่าย้อนรอยถอยหลังกลับไปหลังเต็กหนึ่งอ่าลูกนี้สกัดได้ครับอ่าตอนนี้เบอร์สิบเอ็ดของสีทีมสีเขียวว่าไงอ่าว่าไงอ่ากำลังแลเพื่อนแล้วก็จ่ายลบมาหลังยี่สิบเจ็ดยิงลูกนี้ครับ
จาวิทยิงแล้วจาวิทยิงแล้ว
จาวิทยิงลูกนี้พ้นคานครับพี่น้อง
แต่ไม่เข้า
พ้นคานโทกนกเอี้ยงพลัดครับ พ้นคานไป อาจจะเป็นลูกที่เตะมาจากกรอบประตูครับอ่าได้ประตูส่งมาให้เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งโยนลูกนี้ไกลพอสมควรโบกไว้ได้ครับอ่าติดมาที่จ่าวิทย์ใช่ไหมเบอร์ยี่สิบเจ็ดจ่าวิทย์อีกใช่ไหมอ่าเบอร์สิบเบอร์สิบส่งมาเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หกยิงลูกนี้ไกลโอ้ ยิงตีนซ้ายได้สวยงามครับพี่น้องแต่ว่าไม่ตรงกรอบ อ่านะครับไม่ตรงกรอบเพราะฉะนั้นสกอร์ก็ยังอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับพี่น้องอ่า เพราะฉะนั้นร่วมด้วยช่วยกันครับเชียร์กันอ่าเราร่วมกันครับต้านยาเสพติดตรงนี้อ่าดูสกัดได้ครับลูกนี้สวยงามมากครับลูกนี้ว่าไงว่าไงเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดหลอกล่ออยู่หน้าประตูอ่าตกลงไม่ได้ยิงครับพี่น้อง ไม่ได้ยิงเพื่อชิงเอาพระพล อ่าลูกนี้โยนถอยหลังมาให้ปากประตูพลาดครับพลาดเป็นลูกอ่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า corner เป็นลูก corner ครับพี่น้องลูกนี้ อ่า ส่งไม้เบอร์ยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบเจ็ดบังลูกนี้ได้สวยงามครับแล้วก็โยนลูกนี้ติดอ่าติดแล้วว่าไงอ่าว่าไงเบอร์สิบเอ็ดไม่ทันครับอ่าติดอ่าเบอร์หนึ่งโยนลูกนี้ไอ้ยาไม่ลุดครับพี่น้องถ้าลุดสวยงามอย่างแน่นอนอ่าอ่าว่าไงอ่าว่าไงเบอร์เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดแลแล้วนะครับว่าอ่าปลาขวาว่างอยู่อ่าก็ส่งมาให้เบอร์สิบเบอร์สิบแลเบอร์สิบแลเบอร์สิบโยนลูกนี้อ่าไม่ทันครับไม่ทันอ่าเบาแรงครับน้ำหนักเบาแรงอ่าอ่าว่าไงนี่ยิงลูกนี้อ่าติดประตูครับเบอร์สิบเอ็ดยิงแล้วติดนะครับติดอ่ะลูกนี้หลุดมาสวยครับว่าไงอ่าเบอร์สิบกับเบอร์เจ็ดอ่าไม่ผ่านนะครับอ่าเบอร์สิบสามสกัดไว้ได้แล้วก็ย้อยไปให้กับ อ่าเบอร์เจ็ดสกัดลูกนี้อ่ามาที่เบอร์สิบเบอร์สิบส่งลูกนี้มาให้เบอร์หกลูกนี้สวยงามมากครับผมย้อยไปหน้าประตูโอ้โห
พลาดโอกาสยี่สิบบาทครับจาวิท
เนี่ย พลาดไปเต็ดเดียว อ่าถ้าว่าขาเรียกว่านั้นเต็ดหนึ่งได้ยิงเลยจาวิท
ยี่สิบยี่สิบตะเก้า
ศูนย์ไปยี่สิบนะครับลูกนี้ อ่ะส่งมาให้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งย้อยลูกนี้ว่าไงโอ้ลูกนี้สวยหลุดไม่ไม่หลุดนะครับไม่หลุดถ้าไม่หลุดนี้ อ่าว่าไงตอนนี้ส่งมาอ่าส่งมาให้เบอร์สิบเบอร์สิบอ่าลูกนี้พลาดนะครับอ่าส่งกันพลาดก็ไม่พลือไหลครับเออเริ่มเกมเอินกันเล่า อ่าเบอร์เก้านะครับเป็นคนที่จะ อ่าทุ่มลูกนี้นะครับอ่าอ่าเบอร์เก้านี่แกแกไม่เอานะครับลูกนะครับแกอ่าแกทิ้งเลยนะครับโอ้โหลูกนี้เบอร์หนึ่งนี่ล็อกสวยครับ ล็อกได้สวยงามครับอ่าเบอร์หนึ่งอ่าลูกลูกนี้ว่าไงไม่ลุดไอ้ยาถ้าลุดลูกนี้เป็นเรื่อง อ่านะครับอ่าเบอร์ว่าไงครับเบอร์สิบเบอร์สิบส่งลูกนี้ก็สวยงามมากครับแล้วแล้วยังไม่ลุดเหมือนกันอ่าถ้าลุดลูกนี้ก็เป็นไอ้ยาล็อกลูกนี้ได้สวยงามเบอร์หนึ่งนี้เล่นดีนะครับผมเลยแล้วครับข้อเท้าแกดีอ่าข้อเท้าแกดีมากเลยครับอ่าสงสัยเลยคืนเช็ดเมียมาแล้วแหละ ข้อแกดีเหลือเกินอ่าส่งไม้ อ่าครับเรื่องกันมั่งยกกันมั่งนะพี่น้องเพื่อความบันเทิง อ่าเพราะฉะนั้นเบอร์อ่าล็อกลูกนี้สวยอีกแล้ว อ่าส่งไปให้อ่าลูกนี้ย้อยมาให้เบอร์ห้าครับเบอร์ห้าอ่าลูกนี้ไม่มีอ่าคนเสริมนะครับไม่มีคนเสริมเออไอ้เอ้ยอีสาวอย่าเข้าไป ออกมาก่อน ไอ้ย่าเสื้อในก็ไม่ใส่ไปวิ่งเพลทอยู่ออกมา อ่านะครับตอนนี้อ่ากรรมการออกมาครับหมาเข้าไปแทนแล้ว อ่าลูกนี้ลงเอยลูกนี้ผิดพลาดครับผิดพลาดไม่เป็นไรครับเริ่มกันเอิญเชื่อเชื่อ เอาไกลนึกว่า โอ้ อย่ายิกไอ้เหมือนเพื่อน อ่าลูกนี้ว่าไงครับติดเบอร์สิบสามครับอ่าแล้วก็ยังได้นะครับเบอร์ห้าว่าไงเบอร์ห้าล็อกลูกนี้อ่ายังได้อยู่ครับยังได้อยู่อ่าไม่มีคนเสริมเออลูกนี้เยอะส่งไปลูกนั้นไอ้ยาสกัดได้ครับพี่น้องตามจริงสวยงามแล้ว อ่านะครับรู้สึกว่าฟอร์มหลังๆนี้เสื้อสีม่วงนี้จะไป อ่าปรับปรุงกันมาดีนะครับการส่งการไหลนี่ก็โอเคอยู่ได้อยู่อ่าเบอร์หนึ่งล็อกได้ลูกนี้ครับ อ่าเบอร์หนึ่งว่ายังไงเบอร์หนึ่งแลเพื่อนแล้วครับลูกนี้ย้อยลึกเกินไปครับน้ำหนักดีเหลือเกิน อ่าไม่เป็นไรนะครับ เอาเอิญเอาเอิญว่ากันเอิญเล่า อ่าลูกนี้น้ำหนักตีนดีมากครับแต่ว่าวิ่งไม่ทัน <laughs> อ่าก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้ฝ่ายสีม่วงขอเปลี่ยนตัวนะครับ อ่า อ่าเบอร์ไหนครับเบอร์ไหนครับ อ่า อ๋อไปเต้นเหรอครับอ๋อเบอร์เก้า อ่าเบอร์หกลงนะครับเบอร์หกลง อ่าโอเคนะครับเบอร์เก้าออกไปแล้วขอบคุณด้วยครับ อ่า อ่าส่งไปให้เบอร์สิบส่งไปให้เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับจ่าวิทย์นะครับจ่าวิทย์ว่ากันลูกนี้ยิงไอ้ยา แป๊บเดียวพี่น้องเออ ชาบไปลูกนี้แต่ว่าปาดได้สวยครับลูกนี้จริงอ่านายกชาบอกว่าถ้าเข้าแกให้สองพันเลยแต่กล้องนะนายกช้างไม่เข้า
รอดไปแล้วสองพัน
รอดไปแล้วสองพัน อ่าว่าไงครับ อ่าแลเพื่อนพ้องส่งไม้เบอร์ห้าเบอร์ห้าว่าไงครับอ่าเบอร์ห้านี้ร่างกายดีนะครับอ่าสามารถจับบังลูกไว้ได้ อ่าส่งมาให้เบอร์สามเบอร์สามไว้กับเบอร์สามเหวี่ยงลูกนี้สวยอ่ะมาอ่าติดครับอยู่ที่ อ่าอยู่ที่เบอร์หกครับเบอร์หกเบอร์หกแลเพื่อนพ้องน้องพี่แล้วก็จัดส่งไปเบอร์สิบว่าไปลอกเต็ดเดียวสวยมามากอ่ะลูกนี้โดนสกัดได้แล้วครับแต่ยังได้เบอร์สิบอยู่อ่าเบอร์สิบส่งไปเบอร์หกเบอร์หกย้อนไปทางเบอร์ยี่สิบเจ็ดจาวิทจาวิทลูกนี้ย้อนโอ้โห นายประตูสกัดได้ครับพี่น้องอ่า อ่านายประตูบอกว่ากูไม่เอาลูกไม่ต้องยิงมากูไม่เลี้ยงกูไม่รับ ปัดออกไปเลย อ่าว่างั้นเบอร์สิบว่างอยู่ครับว่าไงอ่ายังไม่ส่งครับยังไม่ส่งอ่าอ่ายังไม่ส่งเพราะแกเป็นคนชอบเลี้ยงลูก แกไม่ส่งให้ใคร เบอร์เก้าครับเบอร์เก้าไปหมายเลขแต่เดียวโอ้ลูกนี้ยิงไกลครับติดครับติดเบอร์สาม อ่าว่ายังไงอ่าว่าอ่าว่าเพลิงจาวิทอาจจะลูกนี้สกัดออกนะครับอ่า อ่าเพราะฉะนั้น อ่าเบอร์หกครับจะเป็นคนทิ้งนะครับอ่ะและเพื่อนแล้วว่างอยู่ตำแหน่งนะครับอ่าว่าไงครับ อ่าย่อลูกนี้สวยครับแต่ว่าโดนสกัดได้ครับอ่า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 เบอร์หกเบอร์หกว่าเบอร์อ่าเบอร์หกอ่าเบอร์สามครับโดนเบอร์หกแย่งไปได้ครับอ่าลูกนี้หลุดไปอย่างสวยงามครับว่าไงเบอร์หกไปเกล้าอยู่แล้วเบอร์หกไปเกล้าอยู่แล้วส่งไปเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หกหลอกล่อเต้นเต้นเบอร์หกหลอกล่อเต้นเต้นแล้วก็ตัดลูกนี้ติดครับโอ้โห
จ่านาเกอร์จ่านาเกอร์ยี่สิบ
อ่าคลอแล้วแล้วจะทางเออยี่สิบ
จ่านาคอยู่ในจ่านาค
อ่า
ยี่สิบจ่านาค
ทำประตูไปได้ครับเป็นสกอร์
จ่าวิทย์ทำได้แล้วได้
เป็นสกอร์สองต่อหนึ่งครับสองต่อหนึ่ง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สุดช่องเหี่ยว
อ่าครับ ครับ
อ่าผู้ใหญ่สุดผู้ใหญ่ใจทิพย์ช่องเหี่ยว
อ่า ครับตอนนี้สกอร์นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับหลังจากนี้อ่าสำหรับกีฬาอ่ากีฬาเกมต่อไปนะครับอ่าก็เตรียมพร้อมมาด้วยนะครับอ่าเป็นการวิ่งเป็นน้องตัวเดียววิ่ง อ่าลูกนี้ยิงไกลครับไม่เข้านะครับ
วิ่งเป็นพรุ่งนี้แล้ว ตามโปรแกรมนี้ครับ
อ่า อ่าวิ่งพรุ่งนี้เหรอครับอ่าวันนี้นักกีฬาเก็ตตีนวิ่งไม่รอดนะครับ
ครับ
อ่าเราแข่งกันอยู่สองวันนะครับ
สามวันสามวันครับ
อ่า อ่าสามวันนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ในสนามนี่ก็ อ่าสกอร์นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
นักกีฬาไปเก็บยางตีนพลิก
อ่าอ่าน้ำยางอ่านักกีฬาไปเก็บยางครับพอดีตุ้นเอารากยางครับ ตีนครกอยู่ วิ่งไม่รอดอยู่
ก็เลยเลื่อนไปวิ่งพรุ่งนี้ครับ
อ่าไม่พลือไหลนะครับไม่พลือไหลอ่าลูกนี้ส่งได้สวยงามมากครับเบอร์สิบครับอ่าโอ้ดูสกัดได้จากเบอร์หกลูกนี้ออกนอกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นจะเป็นลูกทุ่มจากอ่าเสื้อสีน้ำอ่าสีม่วง
วิ่งตอนเช้า เสร็จบอลเสร็จบอลคู่พิเศษนี้แล้วจะพักกลางวันกันก่อน
อืมครับ
แล้วก็จะเริ่มแข่งขันกีฬาสากลตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาครับ
อ่าตีหนึ่งนะครับตีหนึ่ง
เป็นต้นไป ครับผม
ภาษากรุงเทพเนี่ยก็เรียกว่าตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งวันเย็น
ครับ ได้ข่าวว่าคุณโทงนี่เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดใช่ไหมครับ
เกิดผมเกิดกรุงเทพแล้วครับเด้อครับอ่าเกิดที่บางเคย
บางเคยนะครับ
อ่าบางเคยบางเคย
ครับ
อ่าลูก ครับได้ครับ
ครับ ก็มาชมกันต่อนะครับในสนามเอาละครับ
ลูกนี้สกัดได้ครับเบอร์สามสกัดได้ครับ
มาแล้วครับจาวิทย์วงจงต่อให้เบอร์หกจิรวิทย์จิรวิทย์วงต่อโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
นี่โอ้โห ไม่ตรงกรอบถ้าตรงกรอบเรียบร้อย
ไม่ตรง อ่า
โอ้คอเคล็ดเลย
โคเก็ต
โบกลูกนี้โบกลูกนี้คอเคล็ดเลยเพราะว่าคอแกยาว
เอาละครับ ต่อเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งลากจากประตูโอ้ พลาดไปนิดนึงครับ
ล็อกลูกนี้ว่าไงครับอ่าโอ้โหลูกนี้อ่าไม่ได้ส่งซิกกันอ่ายิงซ้ายครับแต่ว่าไม่ผ่าน
เสียหลักไปนิดนึง
อ่ามาที่เบอร์ อ่า อ่าอย่าลูกนี้ลุดไปลุดลุดไปลุดอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยอ๋อไม่เข้า
โอ้ จาวิทจาวิทไอ้ยา
โอ้โห
รถไปยี่สิบ
โอ้โหหมอดีใจ
อย่านัก
ผมว่าเข้าแล้วนะครับแต่ไม่เข้า
ไอ้ยาวจะนักว่ามนว่าพื้วะกลัวไอ้เสียยี่สิบ
เออ อ่าลูกนี้ว่าไงครับโอ้โหผิดนะครับผิดกันอ่า อ่าลูกนี้คงจะยอมแล้วแหละครับพี่น้องสีม่วงไม่ค่อยวิ่งแล้วครับพี่น้องอ่าคุมเกมเพียงว่าแพ้หน่วยเดียวพออย่าแพ้มากแรง <laughs> สีม่วงเราเริ่มคุมเกมนะครับพี่น้องอ่าเริ่มคุมเกมบอกว่าไม่ยิงแล้วแหละอ่าขอแค่แพ้หน่วยเดียวพออ่าล็อกลูกนี้สวยแล้วสวยงามมากครับพาไปแล้วพาไปแล้วอ่าอ่าโดนสกัดออกนะครับโดนสกัดออกเพราะฉะนั้นจะเป็นลูกทุ่มจากฝ่ายสีม่วง อ่านะครับ เราสังเกตจากนักกีฬานะครับพี่น้องเวลาเดินนี่ห้ามมากนะครับพี่น้อง <laughs> บ่งบอกกันรู้ว่าหอบครับ
หก
หอบ อ่ะ ว่าไงครับว่าไงครับลูกนี้ลูกนี้ไม่ยิงครับยังยังรอจังหวะยิงมาแล้วว่าไงตีเสมอเราไม่ได้โอ้โห จะตีเสมอได้อยู่แล้วครับแต่ไม่เข้า อ่าเป็นลูกทุ่มนะครับเป็นลูกทุ่ม เอาว่าไงครับ เวลาเหลือน้อยแล้วอ่าไม่ถึงนะครับไม่ถึงอ่าอ่าส่งไปให้อ่าลูกลูกนี้มาให้ที่เบอร์ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดแล้วแล้วเขียวทั้งฟิล์มแล้วอ่าเขียวทั้งสนามแล้วอ่าว่าไงเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดบอกว่าขอยิงสักทีหน่อยดิไอ้ยาส่งไปจวิตจวิตว่าไงส่งไปอ่าเบอร์หกเบอร์หกไม่ยิงครับสงสารหน้าประตูอ่าลูกนี้อ่าเรียบร้อยปัดโอ้โห ปั่นตีนซ้ายออกนอกกรอบครับ
หมดเวลานะครับหมดเวลาครึ่งหลัง
อ่าหมด หมดเวลาการแข่งขันครับสกอร์ก็อยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับพี่น้องอ่าก็ขอขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมสองฝ่ายอ่าที่มาสร้างความสุขความบันเทิงให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ อ่านะครับในเขตของอบตของทุ่งหลวงของเราเอง อ่า